วันนี้วันที่สองครับผม
ก็สำหรับสกอร์ลบสี่ถือว่าน่าจะเป็นวันที่น่าจะเป็นสกอร์ที่ดีที่สุดที่เคเคยตีในชีวิตครับ เพราะว่าวันนี้เคแบบตื่นมาแล้วมันเจ็บแบบเจ็บมากๆจนตี back แบบเจ็บเจ็บคอครับตรงแถวๆเนี้ยครับน่าจะตึงมาจากขาถึงหลังถึงคอครับ back เควันนี้ทั้งทั้งวันเคซ้อมสวิงแบบสองทีอะครับเพราะว่าขนาดสวิงลมยังตีไม่ได้เลยครับ ความพิถีพิถันครับเคพอเสียทีหนึ่งเคต้องเก็บเก็บเก็บแล้วก็รอแบบรอต้องใจเย็นๆมากๆจนพอทำได้ก็ทำครับแบบ eagle หลุมเจ็ดหรือว่าเบอร์ดี้หลุมหกที่เป็นพาร์สี่สั้นนะครับช็อตสองเคตีแค่แบบ chip chip มันก็มันเป็นหลุมสั้นนะครับเคก็ต้องรอพวกนั้นครับก็หลุมนั้นคือเก้าหลุมหน้าเคตี driver ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเก้าหลุมหลังเคเห็นมันไปขวาทุกหลุมเคก็เลยแบบปิดหน้าไม้ไปเลยเราก็ตีผิดๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับจนมันตรงแล้วหลุมเจ็ดเคก็ตีตรงช็อตสองมีประมาณสองร้อยสี่สิบหลาเคตีเหล็กสามมันตามลมเคตีแต่ไม่ได้เคก็ตีขอขอวิ่งขึ้นกรีนไปครับแล้วก็อยู่แถวนั้นก็ยอมครับแล้วแล้วก็ putt putt ดีครับลูกนั้นเอ่อคำนวณกับพ่อดีครับ วันนี้ก็ยังไม่ดีครับ <laughs> วันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีจริงๆถ้าวันนี้ putt ดีวันนี้ถ้า putt ลงอีกนิดนึงควรลบหกลบเจ็ดได้เลยนะจริงๆสองวันเราจริงๆควรแบบลบ คนเกินสิบอะครับ
ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอาการเจ็บด้วยพักด้วยก็น่าจะ
ใช่ ใช่แต่โอเคแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เคอาจจะตีแบบพรุ่งนี้เคอาจจะแก้ไขไม่ได้ดีขนาดนี้ก็ได้ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตีเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าไม่เจ็บแล้วกอล์ฟตีได้อย่างสองวันนี้เคว่าพรุ่งนี้น่าจะได้น่าจะได้ค่อนข้างเยอะครับ
พรุ่งนี้
ไม่ครับเพราะว่าแบบเคเคยพยายามซีเรียสวันที่สามแล้วมันไม่ work อะครับ <laughs> มันชนะได้แค่หลุมที่เจ็ดสิบสองอะครับ ครับขอบพระคุณครับ